แรงจนบอสโจต้องออกมาโพสต์ครับ โอ้โห หนังคายอ้อเมื่อวานนี้ทำรายได้แบบสุดๆ ถือว่าน่าติดตามเลยทีเดียวครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำที่ติดตามทางเพจ Facebook ฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจนะครับ ทางช่อง YouTube ฮอดดี้ลำเพลิน Official นะครับ อุ้ย พี่น้องครับ เปิดไปพ้อพอดีเมื่อกี้นี้ ทาง Facebook ส่วนตัวบอสโจนะครับ ผู้อำนวยการสร้างหนังคายอ้อนะครับ ที่กำลังมาแฮงในตอนนี้เลยนะครับ คอหนัง คอหมอลำ คนอีสาน บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักหนังคายอ้อนะครับผม ถล่มทลายอีหลีเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับอันนี้บอสเพิ่งสิโพสต์ไปนะครับผม คอหนังรู้ดี หนังไทยเปิดตัววันแรกได้เท่านี้ไม่ธรรมดาเลยล่ะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ คายอ้อ ทีเด็ด ทีเด็ดเดี่ยว ดันอย่างต่อเนื่อง วันนี้ พรุ่งนี้ วันมะรืน มาแน่ๆ ขอพลังจากทุกคนครับ ช่วยกันเข้าไปชมกันเยอะๆ แรงอันดับ 1 หนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ รายได้เปิดตัววันแรกทะลุ 6.5 ล้านบาท คายอ้อ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ โอ้โห เป็นจั่งใดครับ สุดๆ เลย ทุกคนก็ลุ้นนะครับ อันนี้น่าจะแม่นของเมเจอร์นะครับ 6.5 ล้านนี่คือเยอะนะครับ สำหรับหนึ่งของเมเจอร์ โรงหนังก็สิมีอยู่หลายหลายแบรนด์นะครับเนาะ หลายๆ แบรนด์ โอ้โห รวมกับอันอื่นอีกนะครับผม น่าจะเยอะ น่าจะเยอะนะครับ อันนี้คือมื้อแรก หนังมื้อแรก หนังไทยที่เข้าใหม่ ถือว่าทำรายได้ได้ไม่ธรรมดานะครับผม บ่ธรรมดาอีหลีนะครับผม ตอนแรกกะหวั่นๆ ใจนะครับว่าคนเบิ่งหนัง คอหนังอะ เพิ่นสิให้การตอบรับดีบ่จั่งซี้นะครับ หลังจากที่เราไปเบิ่งได้ไปชมแล้วนะครับ เราก็ฮู้ว่าคุณภาพของหนังที่มันออกมานะครับผม มันเป็นหนังที่อยู่ในเกรดดีนะครับผม หนังที่แบบว่าคนที่อยากไปเบิ่งเนาะ ยิ่งเราเป็นคนอีสาน หลายๆ คนก็เป็นอิหยังเกาะ FC ศิลปินจั่งซี้เนาะครับ ก็แฮ่งอยากไปเบิ่งเนาะ พอไปเบิ่งแล้วมันก็รู้สึกประทับใจ มันบ่แม่นแบบว่าหนังเล่นๆ เนาะ บ่แม่นแบบว่าหนังเล่นๆ เนาะ ส่ำพอลาวทุ่มทุนสร้างคักเนาะ ทุ่มทั้งจำนวนเงิน แฮงกาย แฮงใจนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างลาวแบบใส่ทุกพลังงานของลาวน่ะไปอยู่ในหนังคายอ้อเนาะ ที่ผ่านมาคือจั่งลาวว่านะครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดกล้องมาลาวก็ดันว่าซั่นนะครับผม ดันแล้วก็ คือโพสต์โปรโมทอยู่ตลอด บ่ว่าสิไปไสเนาะครับเนาะ จนกระทั่งซุมื้อนี้ก็ยังแบบดันนะครับ กระแสก็ยังบ่ได้ตกนะครับพี่น้อง ก็ยังไปเรื่อยๆ ตอนนี้ มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮือ จั่งค่อยมาถ่าเบิ่งอีกนะครับผม ป๊าดโธ่ เว้าเรื่องหนังคายอ้อ ตอนนี้ก็คือกระแสมันกำลังแฮงนะครับ ผู้ใดเห็นหลายๆ ช่องอินฟลูหลายๆ ท่านนะครับผม เพิ่นเอามาเว้า เอามาแบบว่า เอามารีวิวต่างๆ นะครับ ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีแทบทุกคนนะครับ ผมไปเห็นคอมเมนต์ หลายๆ คอมเมนต์เพิ่นบอกว่าให้ไปเบิ่งอยู่ช่องนี้เด้อ ที่เพิ่นเว้าวิจารณ์จั่งซั้นจั่งซี้ ผมก็ได้เข้าไปเบิ่ง เข้าไปส่องนะครับผม เข้าไปเบิ่งแล้วก็เข้าไปเบิ่งแสดงความคิดเห็นพร้อมนะครับผม ว่าเขาเจ้า FC ช่องนี้เพิ่นมองหนังคายอ้อเฮานี่ไว้ประมาณใดจั่งซี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลบวกนะครับผม ก็เป็นผลบวก เป็นสิ่งที่ดีมากๆ เลยนะครับผม แล้วก็เขาเจ้าเข้าใจในเนื้อเรื่อง เขาเจ้าเข้าใจในการสื่อสารของหนังนะครับ ถือว่าโอเคเลย คนที่เพิ่นรีวิวเพิ่นก็ย้องนะครับผม หลายๆ สำนัก พี่น้องก็สิรู้จักพวกที่เขาเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์รีวิวหนังเข้าใหม่เนาะครับ หนังเรื่องต่างๆ แทบทุกเรื่องเลยล่ะ นั่นแหละครับ เขาเจ้าสิเอามารีวิว แล้วก็มีบางช่องคนติดตามหลายแฮงเนาะ หลักหมื่น หลักแสน แล้วก็เป็นหลักล้านนะครับ สำหรับคนที่ติดตามนะครับ แต่ละช่อง แต่ละช่องก็บ่แม่นธรรมดานะครับ เขาเจ้าเอาไปเว้าแล้วก็โดยมาก โดยส่วนรวมเนาะครับ ก็สิมองไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็สิคิดคล้ายๆ กันกับหมู่เฮาเจ้าข้อย พี่น้องที่เป็น FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC หนังคายอ้อพร้อมนะครับผม โอ้โห ก็เว้าในเสียงเดียวกันนะครับผม มีการชื่นชมศิลปินที่เป็นหมอร้องหมอลำร่วมในแสดงจั่งซี้นะครับ ก็ อ๋อ แสดงว่าเขาเจ้าก็มองคือจั่งกันกับเฮา แสดงว่าทิศทางที่เฮามองก็อาจจะถูกต้องนะครับพี่น้องครับ สำหรับรายได้หรือทิศทางของหนังนะครับผม ป๊าด มื้อแรก เฉพาะน่าจะแม่นในเมเจอร์นะครับผม 6.5 ล้าน บ่แม่นน้อยๆ นะครับผม โอ้โห ถือว่ากำลังทะยานขึ้นไปเรื่อย อันนี้ข้อมูลเกี่ยวกับของแบรนด์อื่น โรงหนังแบรนด์อื่นที่บ่แม่นเมเจอร์ บ่ทันได้มีข้อมูลเลยนะครับผม พอดีเปิดไปพ้อของบอสนะครับ บอสเข้ามาแล้วก็ไปเบิ่งอันในคอมเมนต์ น่าจะแม่นของเมเจอร์นั่นแหละครับผม ผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผม เพราะว่าตื่นเต้น โอ้โห เนี่ย ขนาดวันแรกนะครับผม ถ้าไปรวมกันกับแบบเจ้าอื่นนำจั่งซี้นะครับ ทั่วประเทศมันสิส่ำใดนะครับผม ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผม หลายคนเพิ่นก็เห็นดีด้วย แล้วก็อีกหลายๆ คนเพิ่นก็บ่ได้เห็นดีด้วยเนาะครับเนาะ บางคนมันก็มีคนมักคนชอบ อันนี้พี่น้องบ่ได้ว่ากันนะครับผม ก็ถือว่า การแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ของโลกออนไลน์นะครับผม มีผู้มักผู้บ่มักเป็นเรื่องธรรมดา คือบอสโจลาวเว้านั่นแหละครับผม อาหารหนึ่งอย่างสิให้แซ่บคือกันเบิดซุคนมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับผม คืออย่างเพิ่นว่าเฮ็ดการสร้างเฮ็ดหนังคือกัน ลาวเว้าถูกต้องเป๊ะๆเลยนะครับผม นั่นล่ะ กะเฮ็ดขึ้นมาแล้วอาจสิถูกจริตคน ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มักคัก อันนี้ล่ะ รสชาติจั่งซี้ล่ะ มักแฮง บางคนก็ โอ้ พอกินได้ บางคนก็บ่ได้มักจั่งซี้นะครับ พี่น้องก็เข้าใจนำนะครับผม ลางเทื่อไปพ้อคอมเมนต์ที่เพิ่นแบบ เพิ่นบ่ได้เห็นดีเห็นงามนำเฮาจั่งซี้นะ เพิ่นบ่แม่นสายนำเฮา เว้าง่ายซะไป เพิ่นก็อาจจะบ่มักนำเฮา ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ปล่อยผ่าน บ่ต้องไปซีเรียส บ่ต้องไปอิหยังมากมายนะครับผม ก็ถือว่าเฮาก็มาให้กำลังใจกัน เฉพาะในกลุ่มของเฮาก็แล้วกันนะครับผม นี่ล่ะ ก็อีกมื้ออื่นมื้อฮือ จั่งคอยถ่าเบิ่งกันอีกนะครับ ว่าสิไปในทิศทางใดนะครับ แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ พ้อบอสลาวโพสต์ว่าหั่นนี่ก็ โอ้โห ก็สิไปเห็นไปอ่านในอันคอมเมนต์ ในคอมเมนต์คลิปเจ้าของที่ผ่านมานี่แหละครับพี่น้องครับ เรียกว่า โอ้ 6.5 ล้านที่เมเจอร์ไม่ใช่ธรรมดา วันแรก โอ้โห อิหยังนี่ ผมก็เลยออกไปหาข่าว ออกไปเบิ่งในอันเฟซบุ๊กนะครับ ในเพจ เลยไปพ้อคลิปบอสพอดี ลาวโพสต์ลง ป๊าด นี่ฮอดดี้ก็เลยไปแชร์ซั่นเด้ ก็เลยตื่นเต้นนำลาวนะครับผม ก็ลุ้น คอยลุ้นนำกันนะครับ เพราะว่า โอ้โห คันสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนังคายอ้อดัง สาวน้อยที่ดังอยู่แล้ว น้องอุ๋งอิ๋งที่ดังอยู่แล้ว ก็แฮ่งสิเป็นพลุแตกนะครับ ก็สิส่งเสริมกันไปนะครับ ศิลปินอยู่ในองค์กรก็สิได้งานก็สิหลายขึ้นนะครับผม เอา ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะครับ ผู้ใดไปเห็นอิหยังส่งข่าวบอกฮอดดี้ทวีศักดิ์ได้เลยครับพี่น้องครับ คอมเมนต์บอกแหน่ นี่ล่ะ ผมก็หาข่าวเบิ่งทิศทางข่าวต่างๆ ที่สิเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง ที่สิเอามาเฮ็ดคอนเทนต์ก็หนึ่งในคอมเมนต์แหน่ ตามโพสต์ตามนี่แหละครับ ในโซเชียลต่างๆนะครับ ก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง อัปเดตเรื่อยๆ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามทางเพจเฟซบุ๊กฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจ ทางช่องยูทูบฮอดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL นำเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดเห็นแล้วก็คอมเมนต์ซ่อยๆกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำพร้อมครับ ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ